ที่ผมโพสต์แล้วเขาก็แคปเอาไปโพสต์ในในของเขาใช่ไหมว่าอย่าขาดอีกเด้ออะไรเงี้ยแล้วผมก็เอามา
พูดเลย
ถนนอุโมงค์
โอ้ยหมอกตรงนี้ยิ่งเยอะเนี่ย ดูสิ
โอ้โหนู่นมันยอดหญ้า
เหรอ
เออเนี่ยมองไม่เห็นเลย
ขาวเลยเนี่ย
เนี่ย
นี่โอ้โหสวยนะลอยลอย
เออ
ลงไปถ่ายไหมล่ะ
ลอยลอยลอย
<laughs> ถ่ายก็ไม่เห็นอะไร
ลอยลอยลอย เห็นเห็นเออเป็นในนี่ทะเลหมอก
ทะเลหมอกใช่ไหมเนี่ย
อ่าทะเลหมอก
เออถ้าเราอยู่สูงๆนะ เรามองลงมาข้างล่างเนาะก็เหมือนทะเลหมอกอืม
อ่าใช่ครับก็จะเป็นขาว
มันก็นั่งเครื่องบิน
อืม
ก้อนใหญ่ๆใหญ่ๆ
ๆนึกว่าเป็นเฮกเจียยืนอยู่บนก้อนเมฆได้โดดลงมาเลย
เออ อย่างนึกโดดขึ้นไปนั่งอยู่ข้างบนอยากขึ้นไปนั่งข้างบนเมฆ
อ่า อ่า